เกรงใจพ่อหน่อย
เนื่องจากเป็นวันอีกหนึ่งวันที่มีโอกาสได้หยุด
เอาให้ลงนะ
อ่า
ลงให้ได้นะ
ลงได้อะเออนะเชื่อใจหนู
เออ
ก็นี่เย็นตาโฟมาแล้วนะคะรู้สึกว่าจะอร่อยมากมาเถอะปะพอแล้วเนาะ
นะคุณผู้ชมในที่สุดเราก็ตามเจ้าสองตัวตัวยุ่งมันจะได้ กว่าจะมาได้ไปไหนมาเมื่อกี้สองคน
ไปถ่ายรูปกับแฟนคลับค่ะเพราะว่าเราแบบ
อืม
ไม่ไม่
ตอนนี้ผมเข้าปากพี่หมดแล้ว
ไม่ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ไปงานก็เลยไม่ค่อยได้เจอกันทีนี้พอเจอกันก็คือแบบคิดถึงก็เลยแบบกระหน่ำถ่ายรูปกันแบบโอ้หายคิดถึงเลย
อืม นี่ขนาดแถวนี้มันไม่มีพัดลมนะ
ใช่ค่ะใช่
ธรรมชาติวันนี้ร้องไปโชว์ไปกี่เพลงคะ
วันนี้ร้องโชว์ไปประมาณสามสิบเพลงค่ะ
เอาจริง
สาบาน
จ้าบ้านเพลงเดียวค่ะ
<laughs> เพลงอะไร
ลองรัก
ลองรัก
ใช่
แล้วลองยัง
ยัง
แล้วแล้วแตงกวาล่ะ
ค่ะก็วันนี้ตอนแรกคิดว่าจะได้ลอง เอ๊ะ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  ขอยืมหน่อยอยากใส่ด้วย
อยากใส่หรืออยากให้ผู้ชาย
ก็ตอน นั่นแหละเมื่อกี้ยังบอกหนูว่าเดี๋ยวเจ๊จะเอาแบงค์ใหญ่อ่ะมาแลกแล้วเจ๊จะเอาแบงค์ย่อยไปบอกเจ๊จะเอาไปทำอะไร
ก็นี่ไงแบงค์ย่อย
เจ๊จะเออเจ๊อันนี้แบงค์ย่อยเอามาเอามาด้วย
นี่แบงค์ย่อย
อันนี้คือปล้นกันเห็นเห็นแล้วบอกว่าจะเอาไปให้ผู้ชายประเด็นน่ะ
อ่า
แล้วไม่ได้ให้นัทระดานะ
อ๋อ
พี่จะแลกเอาไปให้นักร้องผู้ชาย
น่ารักที่สุดน่ารักตรงนี้แหละ
เอา tie-in เพลงนี้ถ้าเกิดจะให้นักร้องต้องร้องเพลงว่า
เออ เจ๊ต้องร้องเพลงหนู เพลงใหม่หนูเจ๊ต้องร้องเพราะว่าเหมาะสำหรับพี่ปุ๊กกี้มากๆนะคะเพลงใหม่ของแตงกวาเดี๋ยวก็หิ้วไปหม่ำสรอกอ่าเริ่มต้นหัวมานี่ก็คือแบบอืมแซ่บมากๆแล้วอ่ะคือต้องร้องแบบ
ต้อง เนื้อเจด้วย
ต้องร้อง
อ่าเริ่มไงมันอยู่ตรงไหนวะ
ไอ้ใช่ มันต้องไอ้อยากมันต้องร้องอย่างนี้เจ๊ฟังดีๆได้ฟังดีๆไอ้อยากจะซบซบซบหัวไหล่
เราตั้งใจฟังกันหน่อยดิ
อันแรกลมหายใจสองเรา อากาศก็แซ่แซ่แซ่เปล่าอะเจ๊ต้องอย่างนี้เลย
จริงๆ
เอาเอาอีกอีกทีอีกที
หันหันท่อนความจำสั้น
เอาอย่างนี้ได้ไหมให้เจร้องเอ้ยพี่ร้องแล้วให้เจ lip sync
แต่เพลงใหม่ของแตงกวาเนี่ยแตงกวาเชื่อว่ามันถูกจริตกับเจ๊มากๆ
หน่อย ใช่
เพราะเพลงนี้มันถูกจริตกับเจ๊มากๆ
เพลงนั้นชื่อว่าเนื้อคู่เกิดช้า
ใจร้ายมากเลยอ่ะ
เนื้อร้องว่าไออยากจะซบซบซบหัวไหล่
เอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้พอแค่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็อยากจะซบ
นี้พอ
ไออยากจะซบไออยากจะซบ
ซบซบไป
เออ
หนึ่งสองสาม
ไออยากจะซบซบซบหัวไหล่ หัวไหล่หัวไหล่มันต้องเบาๆซีด
ฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อย
โอเค ก็ยิ้มสุทธิดานะคะขอฝากเพลงลองรักเอาไว้ด้วยนะคะก็ตอนนี้ลองรักลองรักซึ่ง
ลองรับ ขอชัด
ๆลองรัก
ก็ตอนนี้นะคะก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถหาฟังได้แล้วทาง YouTube ค่ะ
เดี๋ยวเพลงคนอื่นขึ้นไม่ต้องเต้นตาม
เอาละ
ผู้สาวขาล้อขึ้นไม่ต้องเต้น
เอาไม่เกี่ยวกันใช่ไหมโอเคโอเคนะคะ
เออ
ก็ฝากไว้ด้วยค่ะ ถ้าชื่นชอบก็ติดตามทาง Facebook หรือว่าแฟนเพจยิ้มสุธิดาด้วยค่ะ
ขอท่าดิดิท่าประจำเราอ่ะ
ลองรักเหรอ
เออ
ลองรัก ง่า
ได้มาได้มากเรียบร้อยมาก อะไรคืออะไร ให้หนูลองรักเหรอหรืออะไร
เออ ไม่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 
หรือสาวขาเลาะตอนเนี้ย
ฝากสิฝากผลงานฝากอะไรของเธอ
ก็ตอนนี้นะคะน้องวายมีซิงเกิลใหม่แล้วนะคะโอ้ยจะไปกับ อ่าเลาะแล้วตอนนี้ ใจเย็นใจเย็นคือตอนนี้นะคะน้องวายมีซิงเกิลใหม่แล้วนะคะชื่อเพลงว่าเดียวก็หิ้วไปหม่ำสลองนะคะตอนนี้เพิ่งปล่อยมาเลยได้สามวันนะคะก็อยากฝากแฟนๆของซุปเปอร์ลูกทุ่งด้วยนะคะยังไงก็เข้าไปฟังได้ใน YouTube นะคะ search คำว่าเดี๋ยวก็หิ้วไปหม่ำสรอกนะคะไปหัดร้องแล้วก็มา cover เนี่ยแต่ที่สำคัญต้องร้องให้แซ่บกว่าดังกว่านะคะเพราะฉะนั้นแล้วไปหัดร้องกันเลยค่ะแล้วมาร้องให้กันฟังนะขอบคุณค่ะ
ฝากเดี๋ยวปล่อยสามสาวไปเต้นผู้สาวขาล้อดีกว่า
เพื่ออดเดินแต่ว่าฉันนั้นแค่รอเฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาลอ อยากเป็นผู้สาวเออ เอาขาล้อส่งเสียงดังๆหน่อยค่ะ เฮ้ อ้าวเฮ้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 
หนูบอกแม่ว่าหนูอยากกิน
หนูบอกแม่ว่าให้แม่
อ้าวนี่ยังถ่ายอยู่เหรอ
คือประเด็นเรื่องของเรื่องเมื่อกี้ถ่ายงานกันอยู่เจ๊บอกว่ารีบก็รีบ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 จะไปถ่ายลำไย เฮ้ยทำไมลำไยผมสั้นจังวะ
โอ้ยโอ้ยตกใจ เดี๋ยวนะ ยัง
ยัง
ยังงงอยู่ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆรายการทุกท่านครับ ผมเต๋าภูศิลป์ครับ วันนี้มาขายบวยซิ่ง
ฮะ
แล้วก็ปากี้ผาด้วย
ใช่
ตกลงไม่ขึ้นเวที
ต่อนี่ต่อนี่
อ๋อต่อ
ที่ถ่ายแล้วใช่ใช่ใช่
ตกใจนึกว่านึกว่าจะไม่ขึ้นเวทีมาขายบ๊วยอย่างเดียว
ขายก็ส่วนขายครับ
เอางี้เอางี้ไปเตรียมตัวก่อน
โอเคได้
แล้วเดี๋ยวมาคุยเต็มๆเจ๊จะได้มีความสุขเต็มๆเพราะตอนนี้น้องลำไยลงมาแล้วลำไยจริงๆลำไยผมสั้นขึ้นเวทีไปก่อนไป
ยัง โอเค ได้ครับ เดี๋ยวเจอกันครับ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย ป่ะเดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมตอนนี้ให้ให้ทางเจ้าภาพเขาคุยกับน้องลำไยก่อน
ร้อนจัง
นี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้โหมีโอกาสได้เจอ
เขาอยากเจอ
<laughs>
เราอยู่ช่องเดียวกันแต่ส่วนใหญ่น้องจะเห็นคนนี้คนเดียวใช่ไหมคะ วันนี้มีโอกาสได้เจอแล้วน่ารักมาก เป็นยังไงคะที่ตอนนี้โอ้โหกระแสของน้องนี่ดังระเบิดระเบ้อวันนี้
ก็กระแสตอบรับดีมากๆเลยค่ะปลื้มมากเลยเพราะว่า หลังจากที่แบบว่าเราไม่ไม่ค่อยมีคนรู้จักเพลงเราก็แบบคนรู้จักเพลงเรามากขึ้นแล้วก็แบบชื่นชมเราจากผลงานเพลงของเราจริงๆปลื้มมากเลยค่ะ
ขึ้นเก้าห้าครั้งแรกเลยเนาะ
ค่ะใช่
เป็นยังไงบ้างความรู้สึก
<laughs> โอ้ย มันเป็นความรู้สึกที่แบบประทับใจมากเลยว่าไม่เคยขึ้นแบบอย่างนี้เลยค่ะ
ความใฝ่ฝันเราเลยว่าที่แบบว่าเราก็ฟัง เก้าห้า มาตั้งแต่เด็กๆ
ค่ะเพราะว่าเป็นคลื่นที่แบบเป็นคลื่นใหญ่เลยค่ะ ก็คือแบบดีใจมากเลยค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างเมื่อเช้าเพิ่งกลับจากเกาหลี
ได้ข่าวเออกำลังบอกว่าได้ข่าวว่าเพิ่งลงเครื่องแล้วก็มาถึงตรงนี้
ใช่ มาสดๆเลยค่ะ แล้วก็แบบรีบมาเลย เพราะว่ากลัวไม่ทันอ่ะ
อืม
ค่ะ ก็คือแบบว่า รีบเลย
ไปทำอะไรมา
ไปอ่างานสงกรานต์กิมแฮที่เกาหลี
ก็
ไปวันเดียวเอง
ไปงานสงกรานต์บ้าอะไรฉันเห็นเธอถ่ายวิดีโอมาแต่ละอย่างกิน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 
อ้าว <laughs> พี่เขาพาไปกินไงทำงานเสร็จเขาก็พาไปกิน
อืมเออ
นี่ยังไม่ได้กินหมูย่างเกาหลีเลย
อ๋อ อ๋อ ร้อยเก้าเก้าข้างๆมาเราเรา
อ้าวไม่เหมือนกัน
แล้วคืนนี้ยังต้องมีไปงานต่ออีกด้วยโอ้โหเรียกได้ว่าช่วงนี้เวลาพักผ่อนมีมั้งไหมคะเนี่ย
น่าจะเป็นมาผ่อนในรถตู้มากกว่า
แต่ตอนนี้สี่โมงเย็นเริ่มเริ่มเป็นเวลาทำงานน้องแล้ว
ใช่ค่ะ
เป็นเวลาที่คุยรู้เรื่อง
อ๋อ
เออใช่ตอนนี้หนูคุยรู้เรื่อง
สมองมันตื่นแล้วใช่ไหม
แต่ถ้าคุยกับหนูตอนเช้านี่จะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
ไม่
วันนั้นไม่ทำอะไรนั่งหมุนเก้าอี้อย่างเดียว
เอามันเป็นเวลานอนหนูไงตอนนั้น
อ่ะ แฟนคลับรอถ่ายรูปอยู่
ค่ะ
ฝากอะไรถึงแฟนๆที่รับชมซุปเปอร์ลูกทุ่งอยู่ตอนนี้เกี่ยวกับผลงานหนูเกี่ยวกับวันแรงงานหน่อยจ้ะ
ค่ะก็ฝากแฟนๆซุปเปอร์ลูกทุ่งนะคะ ติดตามผลงานเพลงน้องลำไยด้วยนะคะ เพลงผู้สาวขาเลาะค่ะแล้วก็ฝากเชียร์นำนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันแรงงานด้วยนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้พี่นะคะอ่าคนใช้แรงงานทุกคนนะคะ สู้ๆกับงานนะคะ ไม่ว่าจะเหนื่อยไม่ว่าจะอะไรแค่ไหนก็ขอให้ผ่านมันไปด้วยดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้ครับ
คือตอนนี้เจ๊ปุ๊กกำลังหาฝรั่งมาจิ้มบวยอยู่เหลือบไปซ้ายขวาไม่เห็นก็เลยมาถามพี่โจน็อต
อ๋อแล้ว จิ้ม จิ้มบ๊วยเหรอครับ
ครับ แฟนเขาขายอยู่
มันจะมันจะหวานไปนะ ผมดูท่าทางน่าจะเป็นจิ้ม พริกเกลืออะไรเงี้ยมากกว่า
อ๋อ
แซ่บกว่า วันนี้มาลำลองมากเลยอ่ะหรือว่ายังไม่ได้แบบเต็มที่
ยังไม่ได้สวมบทบาทครับ
อ๋อ
ยังไม่ได้เข้าสิงครับผม
ทำไมเข้าสิง
แต่เวลาใส่สบายๆอย่างนี้แล้วหล่อเนาะ
จริงเหรอ หาเรื่องจีบแน่เลย ไม่ต้องเลยตัวเอง รู้ทางแล้ว
คือวันนี้มาผู้ชายผ่านมือเธอเธอทำอย่างนี้ทุกคนนะพี่
ใช่ไหม
เออไม่ใช่พี่คนแรก
เราก็เลยลดความพิเศษลงมาทันทีเล่ยอ่ะเราก็หายตื่นเต้นเลยอ่ะ
ใช อ๋อ อืม
ก็พี่หล่อเวลาใส่อย่างเงี้ยไม่ค่อยเห็นไง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันมีอะไรเพื่อนเพื่อนขออนุญาตนะนี่
อะไร
แป้งใครก็ไม่รู้
ก็ช่วยเช็ดไงช่วยเช็ด ไปซบไล่กับใครมานะ
ใช่ยังไม่ได้ชมเลยเนาะอยู่ตรงนู้น
แสดงว่าผู้ชายที่จะชอบชอบแต่งหน้า
เขาก็ต้องแต่งหน้าเป็นศิลปินพี่โจแต่พี่โจก็แต่งหน้าแต่งปะเนี่ยนี่นี่เนียนเองหรือว่าแป้ง
อืม แบบนี้ต้องถามออกอากาศด้วยนะฮะ คือเป็นนักข่าวเนี่ย
เออ
คือแบบให้ อยู่ในร่องในรอยบ้างอะไรบ้าง
ก็พี่ตัวเองถามเขาว่าศิลปิน ศิลปินคนนั้นต้องแต่งหน้า
แล้ว
โอ้ก็ศิลปินที่ขึ้นเวทีเออ
ก็แซวบ้างอะไรบ้างอ่ะ
อ๋อก็เวลาทุกคนแหละศิลปินผู้ชายผู้หญิงเวลาเขาขึ้นเวทีเขาต้องแบบดูดีแต่บางคนอย่างเงี้ยดูดีพื้นฐานอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะเห็นมาโอเคปะ
อืม
โอเคปะโอเค
เขาเขาขอจับมือ
พูดแบบพูดแบบนี้กับทุกคนเลยใช่ไหม
ไม่ใช่พี่คนแรก
อ๋อเหรอ
อืมตั้งแต่ทำรายการด้วยกันมาสองปีนี่ทุกคนผู้ชายที่เขามาผ่านมือเจ๊ทุกคน
สวัสดีครับผม อ๋อผ่านมือใช่ไหม
โอ้เปลี่ยนเรื่องเหรอ
ถามว่า
วันนี้เป็นยังไงบ้าง
หนาวหนาวไปเนี่ยหนาวเหรอ
ฮะ
ร้อนขนาดนี้ทำไมเกาะอกขนาดนี้หนาวเหรอครับ
เออ
เท่ยืนเท่
อ๋ออ๋อเท่เหรอฮะ
ยืนเท่เท่
คือเท่เนี่ยเวลาเท่เนี่ย
พี่โจ
เวลาเท่นี่คนอื่นต้องรับรู้กับเราด้วยอ่ะ
เออเออ
มันถึงจะเท่จริงไง
เออเออเออ
เอออย่างเงี้ยพอจะเห็นภาพอ่ะ
พี่โจนัสร้องยังร้องไปยัง
ยังเลย
อืม
ประมาณเที่ยงคืน
ตอนนี้ก็ร้องไห้ไปก่อน
<laughs> วันนี้เป็นไงคะเป็นนี่มาปีที่แล้วมาไหม ปีที่แล้วมา
ปีที่แล้วเดี๋ยวก่อน
วันแรงงานเราได้เจอพี่โจนัสไหม
ปีที่แล้ว ไม่ไม่เจอปีที่แล้วไม่เจอ
เหมือนไม่เจอปะ
ปีที่แล้วน่าจะไม่ได้มานะน่าจะไม่ว่าง
แต่แต่งงานปลายปีอะเจอพี่โจนัสมากับพี่คิตตี้
ใช่ใช่
อืม
ปลายปีอะมา
อืม
ครับผม
เป็นไงคะวันนี้มีโอกาสได้มาร้องเพลงให้แฟนๆชาว FM95 รวมไปถึงผู้ใช้แรงงานทุกคนด้วย
ก็ดีฮะดีดีเพราะว่า ก็ทุกคนทำงานเหนื่อยเนาะทั้งปีวันนี้ก็เป็นวันของเขาอ่ะเราก็อยากจะให้เขา
อืม
อยากจะให้เขามีความสุขผ่อนคลายลืมทุกข์ลืมอะไรที่แบบเครียดๆในชีวิต
อืม
ให้ร้องร้องรำทำเพลงกันสนุกสนานกันถึงแม้ว่าเขาก็เป็นผู้ใช้แรงงานเหมือนกัน เขาก็ไม่ได้กินฟรีเหมือนกันแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เป็นวันที่รวมตัวกัน
อืม อืม
ก็เห็นว่าเป็นอะไรที่ใกล้ชิดทุกคนก็มาสัมผัสกันได้มาเจอเจอกันได้มาเฮฮากันได้
อืม
ครับผม
แล้วก็เป็นวันที่พวกเรามากินฟรีกันหลังเวทีด้วย
ใช่ครับอันนี้ก็คือประเด็นเหมือนกันครับได้กินฟรีด้วยครับผม
อืม
แต่ยังไม่ได้กินเลยครับสักคำครับเพราะว่า
อาหารเก้าห้าอร่อยเนอะพี่เนาะ
ก็
ใช่
อร่อยดีอร่อยดีอร่อยดีแฟนคลับเหนียวแน่นแฟนคลับเหนียวแน่น
อืม ไปที่ไหนอร่อยทุกที่เลยอ๋อ วันนี้เราเอาเพลงอะไรมาร้องพี่
คือ ตอนนี้ก็ต้องเพลงแพ้คนน่ารักนะฮะเพราะว่าผมแพ้พิธีกรน่ารักอยู่ ยังไงก็
แพ้พอดี ว้ายก็ไม่บอก
ไม่คุยแล้วไม่คุยแล้วบายบาย
<laughs> กำลังจะบอกว่าขอสักท่อนหนึ่ง
เออ
โอ้สักท่อนฮะแต่มันมีดนตรีแบบ background แบบนี้มันก็จะร้องแบบ
ได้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 คิดซะว่าเป็นอะแคปเปล่า
มั่วๆซั่วๆ a cappella โอ้โหไฮโซมาก
อืมเป็นลูกทุ่งอะแคปเปล่า
เธอทำไมน่ารัก อยากทักทายเป็นภาษาใจ เธอน่ารักจังเธอน่ารักจังฉันนั้นประทับใจ
หนูเต้นตามทำนองเพลงทุกคนเลยอ่ะหนูไม่ได้ยินเสียงพี่โจนัสเลย
คือลีลาเนี่ยว่าเวลาคิดจะเล่นเนี่ยลีลาเนี่ยเล่นพยายามให้คนอ่ะคือหลอกคนให้รู้สึกว่าเราเต็มใจเล่น
อ่า อืม
หลอกคนให้รู้สึก
ใช่ให้หลอกเขาไว้ก่อนนิดหนึ่งนะเพราะว่าเมื่อกี้นี่ก็
มาถึงเออ
ลักษณะอย่างเงี้ย ไม่เล่นเลยดีกว่า
พี่ฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยครับทั้งแฟนพี่โจนัสแฟนเก้าห้าแฟนซุปเปอร์ลูกทุ่ง
ก็ ก็ซูเปอร์ลูกทุ่งนะครับขอให้รับลูกทุ่งเข้าไว้นะครับ วันนี้วันแรงงานก็คงจะขอให้มีความสุขมีกำลังใจเยอะๆเราคงไม่ได้มาฝากเพลงวันนี้เป็นวันของทุกท่านเพราะนั้นฝากกำลังใจอย่างเดียวล้วนๆครับผม
เอาไม่ฝากเพลงด้วยหรอ
ไม่ใช่ครับเพราะว่าเราจะไม่ฉวยโอกาสฝากเรื่องของเราเราจะให้แต่ความรักสู่ผู้ใช้แรงงานทุกคนครับ
ไม่ มือ ขอบคุณครับพี่โจนัส
บ่แม่นมาวัดละก็บ่ได้ใจนางหวานแหลงดังก็ดักใจนางไว้บ่ได้
พอละ
ขอบคุณครับ
เมื่อกี้มีคนฝากของมาให้ว่ะ
ก็คือ
พี่ปู
พี่ปูฝากมาให้
พี่ปูเดินแจก ปกติใช้ปะ
เป็นสิ่งที่ดีนะครับ